สวัสดีค่ะ รถกระบะยอดความอึดนะคะทุกท่าน Toyota Mighty X ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ขับขี่ได้จริงนะคะ วิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้สำหรับการบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนทำการเกษตร หรือว่าไปบรรทุกของค้าขาย บรรทุกซื้อของเก่าอะไรได้ทุกงานเลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ Toyota Mighty X นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะทุกท่าน ราคาไม่แรงนะคะ เครื่องดีภาษีปี หกหก ซื้อแล้วใช้งานได้เลยนะคะ รถอยู่ที่ท่าตอน อำเภอแม่อาย เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ